มารับชมกันต่อค่ะทุกคนค่ะกับการ reaction ดาวรุ่งลูกทุ่งกระทงสายของโรงเรียนหล่มเก่าพิทยาคมค่ะ เออ มีเสียงภายนอกรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ หลาย อี พี มากทุกคน แต่มันฉ่ำไง วิถีชีวิตเหรอ
กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป เท่าไร
ขออนุญาตขยับกล้องเลยนะ
ยุคสมัยผ่านไปไม่เคยแปรผัน
โอ้ เลิศ
สองปสรินทาราวิธีแม่ปิงยังคง
เจ้าภาพรัก
มั่นหล่อเลี้ยงชาวตากมาแสน
โชว์ขนาดนี้เจ้าภาพรัก
นานคือสายทาน วิถีชนคนเมืองเรียบง่ายอาศัย สายน้ำ
มันอิ่มมันปริ่ม
แม่น้ำปิงยังเป็นสายใยไม่เคยเหือดหายคือวิถีวัฒนธรรม กระแสน้ำและความทรงจำแม่น้ำปิงยังมั่นนิรันดร์ คู่สายทานทั้งสองฝั่งใจ
และเป็นวงสุดท้ายที่แข่งเลยใช่ปะ ดนตรีฟังแล้วดูมีความสุขนะ ดูแบบเข้าถึงวิถีชีวิตที่เขากำลังจะเล่าเรื่องราว
ยุคสมัยเปลี่ยนไปแค่ไหนวิธีไม่เคยเปลี่ยนผัน
เลิศอะ
ยังดำรงคงมั่นเปลี่ยนแปลงผันตามบางเรื่องไป
แม่น้ำปิงให้ชีวิตู้เราหล่อเลี้ยงวิถีชีวิต
ว มาฟิลละครเวทีเลยเหรอ
หล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกรชาวนา
อ่ะ ไม่หายนิดนึงไม่เป็นไรลูก
น้ำมีน้ำมานาผู้คนมาจากปลาหากิน การเลี้ยงสัตว์ในน้ำหรือเก็บผักริมตลิ่ง
ใช้คำว่า
อ้าวแล้วตอนน้ำลดล่ะ
ขึ้นหิ้งระดับ masterpiece ได้เลย
เดี๋ยวจะเล่า
โชว์นี้
ฟัง
ไปกันแล้ว
ตอนน้ำลดมีจุดเช็คอินท่องเที่ยวมากมายร้านอาหารบรรยากาศดีมากโน่นไง
เสียงน่ารักอะวิธีการร้องอะ
หรือจะไปล่องเรือล่ะ
ไปสิ
ชมสะพานแขวนสมโภชไง จะพาไปแอวกันเด้อ
เอ้ยช่วงนี้ดูแล้วดูมีความสุข
รับคนมากมายมาจากสายทาน
ของดีมาหมด
แม่น้ำปิงหล่อเลี้ยงพวกเรามานานแสนนาน
เจ้าภาพรัก เป็นโชว์ระดับจังหวัดของจังหวัดตากได้เลย
ชุมชนเชียงทองเชียงทองเหนือเชียงทองใต้
สวัสดีเจ้า
ยังดำรงไว้คู่กับเมืองงานกระทงสาย อนุรักษ์ให้ลูกหลานสืบประสานไม่เลือนหาย
ภูมิใจเนาะ
ดีหลากหลายลำแปลกแต่
โอ้โห
เป็นการให้เกียรติ
เมี่ยงคำของกินเลือก
แบบสุด
อาหารขึ้นชื่อ
ว้าว
ของกินเล่นเมืองเหนือเลยนะเจ้า
ยอด
เมี่ยงคำเคยกินก็เจ้า
จิ้นส้ม
แล้วก็มีจีนส้ม
ปลาล่ำปลาลือ
ดิฉันชอบกินมากเลย
บาเทโว
จีนส้มเนี่ย
เชียงทองมาเตอร์มาแอว มารำมามวนมาฟ้อนใส่เสียงกลองแอว เรื่องค้าขายไม่เป็นรองเชียงทองเป็นผู้เริ่มเปิดประเดิมริเริ่มเที่ยวมาต่างเมือง มาแอวเมืองตากอย่าลืมชุมชนเชียงทอง มาแอวเมือง
เชียงของ
ตากอย่าลืมชุมชนเชียงทอง
เชียงทองหรือเชียงของ
ได้กล่าวถึงแม่น้ำปิงเป็นดังเส้นสายโลหิต ก่อเกิดเป็นชีวิตให้เราดำรงคงอยู่เรื่อยมา ผ่านกลางเมืองไหลสู่หัวใจของชาวเมืองตาก
ดูแล้วยิ้มตาม
ด้วยรักและศรัทธาสายธาราที่หล่อเลี้ยงเมือง วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองสองฝั่ง ผู้คนหลังร่วมงานประเพณีกระทงสายไหลบนปิงนาที
แล้วคือ เลิศ
ดวงที่มีสมตระการงามตาช่วยกันรักษาเอกลักษณ์แห่งสายน้ำปิง สุดยอด
โอ้โห
ดูสะพานแขวนสมโภชดิ
สวยมาก
อยากไปจังเลยอ่ะ นายกแม็กก็ใจดีที่สุดเลย
นายกก็ใจดี